กราบสวัสดี เอ เอฟ ซี หรือว่าแฟนๆรายการผู้ติดตามทั้งท่านหญิงแล้วก็ท่านชายที่เคารพรักทุกท่านฮะ ผมป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณเจ้าของช่องซื้อและขายเหรียญกระสาบ ก่อนหน้าโน้นก็ได้นำเสนอเอาไว้บ้างฮะก่อนจะ มาเป็นช่องรับซื้อเหรียญเข้าแล้วก็ขายออกเนาะ ที่ผ่านมาระยะประมาณสัก สี่ห้าวันถอยหลังไปนะท่านผู้ชมป.ปลานั้นก็ยุ่งกับการเปิดกล่องรับเหรียญรับซื้อเหรียญเข้ามา หลังจากนั้นก็รีบทำคลิปวิดีโอเป็น อี พี ป.ปลามาขายเหรียญฮะ การประกาศรับซื้อเหรียญต่างๆเนี่ยป.ปลาก็จะรู้สึกห่างหายไปฉะนั้นคลิปนี้วันนี้ป.ปลาจะมาทบทวน ให้แฟนๆรายการได้รู้ว่าป.ปลานั้นยังรับซื้ออยู่นะสำหรับเหรียญอย่างนี้เหรียญประมาณนี้ก็หมาไม่ครบทุกเหรียญนะท่านผู้ชมแต่อ่ะเหรียญนี้เป็นคลิปคลิปนี้เป็นคลิปล่าสุดเดี๋ยวมาดูกันคร่าวๆก่อนเนาะ เหรียญใดที่ป.ปลาไม่ได้ไม่ได้มานำเสนอรับซื้อนี่ก็ ลองลองสอบถามมาทางไลน์นะเนาะเพราะว่านี่ก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะฮะเอาเหรียญหลักๆที่ช่องเรารับซื้อเข้ามาแล้วก็จำหน่ายขายได้กันก่อนนะฮะประมาณนั้นเราเริ่มกันเลยนะฮะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาสำหรับเจ้าของเหรียญที่ดูอยู่เนาะ ก็ ท่านผู้ชมฮะอ่ะ นี่คือเหรียญยี่อ่าเหรียญห้าสิบสตางค์ฮะ ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ฮะช่องป.ปลาก็ยังยังพอแบ่งปันให้กับนักสะสมได้นะฮะเอาง่ายว่ายังจำหน่ายขายออกได้ก็ประกาศรับซื้อกันต่อไป ใครมีนะฮะป.ปลารับซื้อเข้าในราคาเหรียญละห้าสิบบาทราคาเดียวก่อนเนาะ เอาห้าสิบบาทนะฮะใครที่มีก็ ติดต่อเข้ามานะฮะทุกเหรียญที่ป.ปลานำเสนอวันนี้ประกาศรับซื้อวันนี้ ต่อมาฮะเดี๋ยวป.ปลาจะไปเร็วนิดนึงเนาะเป็นเหรียญหนึ่งบาท ครุฑปีพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดฮะ ซึ่งยกเลิกจำนวนยกเลิกการผลิตไปแล้วแต่ด้วยว่าได้รับความนิยมยังมีราคาซื้อขายกันอยู่ป.ปลาก็ประกาศรับซื้อต่อไป เหรียญนี้ใครมีฮะป.ปลารับซื้อเหรียญละยี่สิบบาทนะฮะ ก็ลองลองดูนะฮะ ต่อมาต่อมาก็เป็นเหรียญอ่ากีฬาแหลมทองครั้งที่แปดนะฮะ เอาสั้นๆนะฮะใครมีเหรียญนี้ป.ปลารับซื้อน่าจะอยู่ที่ประมาณสิบห้าบาทถึงยี่สิบบาทประมาณนี้ฮะท่านผู้ชมเพราะป.ปลานั้นไม่ได้ไม่ได้เปิดรายการราคารับซื้อทบทวนไปด้านหลังเนาะก็ประมาณนี้ก่อนนะฮะ เอาสิบห้าถึงยี่สิบบาท ประมาณนั้นนะฮะต่อมาฮะต่อมาก็เป็นเหรียญเสด็จนิวัฒน์พระนครนะฮะเสด็จนิวัฒน์พระนคร เหรียญนี้ป.ปลารับซื้อในราคาเหรียญละห้าสิบบาทฮะ ป.ปลาไม่มีของจริง เป็นเหรียญต่อไปฮะเอาง่ายว่าเหรียญนี้ปอปารับซื้อเหรียญละห้าสิบบาทนะฮะแล้วก็ท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวปอปาคงไม่ขึ้นภาพนะฮะใครที่มีเหรียญ ที่ระลึกสามรอบชนิดราคาหนึ่งบาทเช่นเดียวกันนะฮะ สามรอบของพระหลวงรัชกาลที่เก้านั้นปอปาก็ยังรับซื้ออยู่นะฮะเหรียญละห้าสิบบาท แล้วก็เหรียญหนึ่งบาทโปรยข้าวนะฮะเหรียญนั้นก็ห้าสิบบาท ใครที่มีนะฮะ ใครที่มี ก็ส่งมานะฮะแล้วก็เป็นเหรียญสองบาทนะ ต่อมาเป็นเหรียญสองบาทปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบฮะ หรือเรารับซื้อข้าวในราคาเหรียญละ หกบาทยังอยู่ที่หกบาทนะฮะบอกกันอย่างนี้เลยเนาะชัดเจนนี่อะแล้วก็เป็นเหรียญห้าบาท เรือสุพรรณหงส์ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบฮะ ราคาเหรียญหนึ่งก็อยู่ที่ประมาณสิบบาทนะปัจจุบันวันนี้แล้วสำหรับใครที่มีเหรียญห้าบาทเรือสุพรรณหงส์นะฮะแต่ว่าเป็นปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดซึ่งปอปา ได้นำตัวอย่างขายไปหมดแล้วท่านผู้ชมเอาเป็นว่าปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดปอปาเคยให้ราคาสามสิบบาทไว้แต่ปัจจุบันวันนี้จนถึงคลิปนี้นะฮะล่าสุดเนี่ยปอปาให้เหรียญละสี่สิบบาทแล้วนะฮะเราขึ้นราคาให้แล้วนะฮะ ใครที่มีเหรียญห้าบาทเรือหงส์ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดซื้อเข้าในราคาเหรียญละ สี่สิบบาทแต่สำหรับปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบ เรารับซื้อเข้าในราคาเหรียญละสิบบาทนะฮะณปัจจุบันวันนี้ต่อมาฮะต่อมาก็เป็นเหรียญห้าบาทครุฑเชียงปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบฮะสิบห้าบาทราคารับซื้อเข้าใครมีนะฮะต่อมาฮะก็เป็นห้าบาทครุฑเฉียงเช่นเดียวกันแต่เป็นปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองฮะ ผลิตเยอะกว่าปียี่สิบนะฮะเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ราวๆเหรียญละสิบบาทเท่านั้นเองเนาะ ว่ากันไปตาม เศรษฐกิจบ้านเมืองอะ <laughs> ต่อมาก็เป็นห้าบาท ครุฑรุ่นแรกของผู้หลวงรัชกาลที่เก้าถ้าจำข้อมูลไม่ผิดนะเอาสั้นๆเลยว่าใครมีฮะจากราคาสามสิบบาทฮะครุฑห้าบาทเก้าเหลี่ยมปอปาขึ้นราคาเป็นสี่สิบบาทแล้วนะครับลองดูนะฮะลองดูได้เพิ่มเหรียญละสิบบาทท่านผู้ชม เพิ่มเหรียญละสิบบาทแล้วนะฮะ ต่อมาก็เป็นห้าบาทครุฑผ่าหรือว่าครุฑตรงนั่นเองปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบห้าฮะเหรียญนี้จากสามสิบบาทปอปาก็ให้สี่สิบบาทแล้วณปัจจุบันวันนี้ฮะจนกว่าปอปาจะมีการเปลี่ยนแปลงอีกครั้งหนึ่งเนาะปอปาก็ขึ้นเองลงเองฮะแต่ดีฮะแฟนๆรายการท่านอของปอปาเนี่ยเข้าใจเข้าใจในช่องของปอปาแล้วก็ปอปาก็รู้สึกดีนะฮะโอเคนะฮะท่านผู้ชมอ่ะต่อมาเรามาดูกันตรงนี้ดีกว่าฮะเดี๋ยวเวลาจะไม่พอเนาะก็เป็นเหรียญที่ระลึก เป็นตัวท็อปที่ปอปานั้นจัดขึ้นมาเองนะฮะจัดขึ้นมาเองมีมากกว่าสิบห้าวาระที่ปอปาประกาศรับซื้อมากกว่าวาระย่อยๆสำหรับวาระย่อยๆไม่ต้องดูตัวอย่างท่านผู้ชมรู้กันอยู่นะเนาะ วาระย่อยๆนอกเหนือจากตรงนี้ที่ปอปาจะประกาศออกไปเนี่ยรับซื้อสำหรับวาระย่อยๆนะฮะเหรียญละสิบสามบาทเท่านั้นเองแต่ก็ขอเป็นสภาพอย่าหมองอย่ามนอย่า ถึงกับว่าดูไม่ได้เลยเนาะถ้าส่งมาเหรียญนั้นปอปาก็จะขอคัดออกหรือถ้าพอเป็นไปได้ปอปาก็จะให้ราคาไป ก็อาจจะมีติดมาบ้างปอปาก็เข้าใจนะคนอยากขายก็จะพยายามผลักดันเหรียญตัวเองเข้ามาถึงแม้ว่าจะเก่าก็อาจจะรู้แต่ว่า ปอปาก็เข้าใจฮะก็ลองส่งมาเนาะไม่ว่ากันนะฮะถ้าเหรียญไหนเกินความสามารถปอปาปอปาก็จะให้น้องบอกว่าเหรียญนี้ ยังไม่รับได้ไหมถ้าหากปะปนมาโอเคนะสรุปภาพรวมวาระย่อยๆปอปารับซื้อเหรียญละสิบสามบาทแต่คราวนี้เรามาดูตัว โทษทีฮะเหรียญที่ปอปา จัดเป็นเหรียญละ สามสิบบาทห้าสิบบาทแล้วก็หนึ่งร้อยเป็นหนึ่งร้อยสิบบาทอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเหรียญแรกเลยฮะ ท่านผู้ชมฮะนี่คือเหรียญสิบบาทเอเปกนะฮะเอาสั้นๆเลยเนาะจำนวนการผลิตหนึ่งล้านเหรียญวาระที่ยี่สิบห้า ปอปารับซื้ออยู่ที่ราคาเหรียญละหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสิบบาทต่อเหรียญนะฮะโอเคนะฮะ ใครที่มี สำหรับเหรียญวาระวันนี้ดูเลยนะฮะสิบสาม สิบสี่วาระถึงสิบห้าวาระเลยทีเดียวปอปาจะไปเร็วเลยนะฮะ ใครที่ดูไม่ทันก็รีกลับไปดูอีกรอบหรือว่าหลายๆรอบนะฮะ ต่อมาฮะ วาระเด็ดๆก็คือ สิบบาท ธนาคารไทยแห่งแรกสิบบาทครุฑนั่นเอง จำนวนการผลิตห้าล้านเหรียญฮะเยอะมากเป็นวาระที่สี่สิบสี่ แต่ปอปาก็ยังรับซื้อเข้าในราคาเหรียญละหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสิบบาทเช่นเดียวกันเขาเป็นคู่พระคู่นางกันนะสำหรับสองปีอ่าสองวาระนี้นะฮะสำหรับช่องปอปาจัดให้เป็นคู่พระคู่นางกันเลยทีเดียวราคาไปด้วยกัน สม่ำเสมอเลยเนาะต่อมาฮะก็เป็นเหรียญสิบบาท แปดสิบพรรษา เจ้าฟ้าภคินีเธออะไรประมาณนั้นนะฮะปอปาอาจจะเรียกผิดไปมั่ง เหรียญนี้เป็นวาระที่สามสิบแปดนะฮะ เป็นวาระที่สามสิบแปด ผลิตออกมาหนึ่งล้านเหรียญฮะ ปอปาให้เหรียญละห้าสิบบาทนะฮะ ท่านผู้ชมฮะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นสนิมแดงสนิมเขียวจับมาปอปาจะขอลงราคาแล้วนะฮะ นะเพราะเหรียญนี้ปอปาไม่นิยมไปล้างนะท่านผู้ชมถ้าเป็นสนิมแดงสนิมเขียวติดมาได้นะ ปอปาจะบอกว่ารับหรือ ไม่รับหรือว่าราคารับแต่ว่าราคาน้อยลงนะฮะเพราะว่ามีเหมือนกันนะฮะสำหรับสนิมแดงสนิมเขียวติดมาทุกวาระนะฮะปอปาขอบอกตรงนี้เลยเนาะ ถ้ามีสนิมติดมาผุก่อนติดมา เกินความสามารถปอปาจะลดราคาเหรียญลงนะฮะอาจจะไปอยู่ที่สี่สิบ สามสิบเดี๋ยวยังไงก็บอกข่าวกันตรงนี้เลยต่อมาท่านผู้ชมต่อมาก็เป็นเหรียญพระคินีเธอเช่นเดียวกันแต่เป็นแปดสิบสี่พรรษา เอาง่ายๆว่าสองเหรียญนี้ยอดจำนวนการผลิตนะฮะ แปดสิบ แล้วก็ แปดสิบสี่ พรรษาเนี่ยหนึ่งล้านเหรียญเท่ากัน เป็นวาระที่ สามสิบแปด กับวาระที่ ห้าสิบห้า ถ้าปอปาจำข้อมูลไม่ผิดนะฮะเหรียญสองเหรียญนี้ปอปาให้เหรียญละห้าสิบบาทเลยนะฮะ ห้าสิบบาทต่อมาฮะ ต่อมา ก็เป็นอ่ารู้สึกจะเป็น ร้อยปีกรมบัญชีกลางฮะหนึ่งล้านเหรียญ เหรียญนี้เป็นวาระที่ห้าสิบเจ็ด ตอนนี้ราคารับซื้อข้าวก็อยู่ที่ประมาณสามสิบบาทนะฮะอ่ะก็ ลองดูนะฮะลองดู ต่อมาก็เป็นวาระ อ่าวาระที่หก น่าจะวาระสุดท้ายท่านผู้ชมวาระที่หกสิบเอ็ดนะฮะ ก็จำนวนการผลิตหนึ่งล้านเหรียญเช่นเดียวกัน รับซื้อข้าวในราคาเหรียญละสามสิบบาทนะฮะ อยู่ที่ความนิยมท่านผู้ชมสังเกตดูว่าหนึ่งล้านเหรียญเท่ากันบางครั้งก็ราคาแตกต่างกันไปเนาะก็อยู่ที่ความนิยมแล้วก็ป.ปลาจัดขึ้นมาเองก็มีนะฮะต่อมาฮะต่อมา ต่อมารู้สึกว่าจะเป็น อะไรเอ่ยครับ รู้สึกจะเป็นเหรียญของอ่าแปดสิบพรรษาสมเด็จพระเจ้า พระพี่นางเธอประมาณนั้นนะฮะเหรียญนี้ สองล้านเหรียญนะท่านผู้ชม สองล้านเหรียญฮะแต่ป.ปลาก็ให้ราคาเหรียญละห้าสิบบาทนะฮะ ห้าสิบบาทนะฮะอันนี้ป.ปลาจัดมาเองนะฮะสำหรับราคาที่จริงแล้วไม่น่าจะเกินสามสิบบาทสามสิบห้าบาทแต่ป.ปลาก็ยังให้นะท่านผู้ชม ให้เกินเกือบเท่าเท่าหน้าเท่าตัวโทษทีฮะเท่าหน้าเหรียญเกินหน้าเหรียญหลายเท่าตัวเอาง่ายๆเนาะป.ปลาไม่อยากเรียกเป็นตัวโทษทีถ้าพูดผิดไปนะฮะ ห้าสิบบาทนะฮะราคารับซื้อข้าวอ่ะ โอเคนะณปัจจุบันวันนี้ยังห้าสิบบาทก็ถือว่าสูงกว่า สูงกว่าวาระอื่นๆอยู่พอสมควรต่อมาฮะท่านผู้ชมเป็น เหรียญสิบบาทวาระครบร้อยปีกรมศิลปากร สองล้านเหรียญฮะวาระที่ห้าสิบแปด อ่ะดูทั้งหน้าทั้งหลังเนาะใครที่มีป.ปลารับซื้อเข้าในราคาเหรียญละสามสิบบาท ลองดูนะฮะเวลาผ่านไปล่วงเลยสิบกว่านาทีแล้วเผลอแป๊บเดียวฮะอ่ะเดี๋ยวเราไปเร็วนะฮะต่อมาฮะเหรียญนี้ก็รับซื้อข้าวในราคาเหรียญละสามสิบบาทเช่นเดียวกัน เจ็ดสิบปีราชบัณฑิตยสถาน สองล้านเหรียญฮะวาระที่ยี่สิบหกประมาณนั้นนะฮะ ใครที่มีฮะป.ปลารับซื้อข้าวในราคาเหรียญละสามสิบบาทเช่นเดียวกันโอเคเนาะ ก็ดูไม่ทันก็รีกลับไปดูอีกรอบหลายๆรอบนะเพราะว่าหลายวาระท่านผู้ชมเป็นประโยชน์กับตัวท่านเองนะฮะ ส่วนหนึ่งต่อมาฮะ นี่คือร้อยปีโรงพยาบาลกลางสองล้านเหรียญฮะวาระที่ห้า ราคารับซื้อข้าวสามสิบบาทฮะ ก็ลองดูนะฮะ ต่อมาฮะเหลืออยู่สามวาระสองวาระใช่ไหมท่านผู้ชมสองวาระฮะก็สองวาระนี้เดี๋ยวท่านผู้ชมฮะ ปอปานั้นรับซื้อทั้งสองวาระเลยนะฮะเพราะถือว่ายอดจำนวนการผลิตเนี่ยอยู่ที่หลักสองล้านเหมือนวาระอื่นๆปอปาก็เลยจัดซื้อขึ้นมาเองเลยอ่ะในเมื่อวาระอื่นสองล้านปอปาก็ให้ราคาสามสิบบาทฉะนั้นสองเหรียญนี้นะฮะก็ให้ราคาสามสิบบาทเช่นเดียวกันสำหรับ เหรียญครบห้าสิบปีสำนักงานคณะกรรมการการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติอันนี้ห้าสิบปีนะท่านผู้ชมใช่ไหมฮะห้าสิบปี แล้วต่อมาก็มาเป็นหกสิบปีนะฮะ ปอปาก็ยังให้ราคาเท่ากันนะฮะในราคาสามสิบบาท รับซื้อข้าวนะฮะจำนวนการผลิตเนี่ยห่างกันเล็กน้อยฮะอันหนึ่งล้านเก้ากว่าอันหนึ่งสองล้าน นะฮะ ห้าสิบปีกับหกสิบปีฮะ ใช้รูปแบบ คล้ายๆกันเลยนะฮะ ห้าสิบปีและหกสิบปีสำนักงานคณะกรรมการการพัฒนาการเศรษฐกิจ และสังคม แห่งชาติ โอเคนะฮะทั้งห้าสิบและหกสิบปี โอเคนะใครที่มีนะฮะปอปาก็รับซื้อทั้งสองวาระนี้นะฮะในราคาเหรียญละสามสิบบาทเพราะถือว่ายอดจำนวนการผลิตยังอยู่สองล้านเหรียญใกล้เคียงกันโอเคเนาะถ้าอย่างไงปอปาจะปรับ รับซื้อยังไงเดี๋ยวปอปาจะแจ้งให้ทราบฮะลูกค้าปอปาน่ารักอยู่แล้วปอปาขยับราคาเป็นว่าเล่นนะมายุคนี้ แต่แฟนๆรายการของปอปาก็เข้าใจดีใจมากฮะที่ ทุกๆท่านทุกๆคนเข้าใจปอปา ท่านผู้ชมฮะเราก็ยังมีอีกปีหนึ่งอ่ะขึ้นรูปดีกว่าเนาะนิดหนึ่งก็คือเป็นวาระที่สิบ สี่ สิบห้าถึงสอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสามวาระที่สิบสี่ท่านผู้ชม ก็คือครบหนึ่งร้อยห้าสิบปีวันประสูติเจ้าฟ้าภาณุรังสีอะไรประมาณนั้นเรียกผิดหรือเปล่าท่านผู้ชมอ่ะเดี๋ยวขึ้นภาพให้ดูนะเหรียญนี้ก็หนึ่งล้านเหรียญนะฮะวาระที่หกสิบ ปอปารับซื้อในราคาเหรียญละสามสิบบาทเช่นเดียวกัน จบนะฮะสำหรับการประกาศรับซื้อเหรียญที่ปอปานำมาให้ดูแล้วก็มาบอกเป็นรายการว่าเหรียญแบบนี้ยังรับซื้ออยู่นะฮะเพียงแต่ช่วงหลังๆเนี่ยปอปาไม่ได้ทำคลิปประกาศรับซื้อ ส่วนใหญ่ก็จะเปิดกล่องเพราะกล่องเข้ามาเยอะแล้วช่วงนี้ การซื้อขายของในช่องปอปาก็ได้รับการตอบรับต้อนรับจากแฟนๆรายการอย่างค่อนข้างจะนับจากวันแรกถึงวันนี้ก็ ดีกว่าเดิมขอบคุณสำหรับเจ้าของเหรียญขอบคุณสำหรับผู้มาแบ่งปันเหรียญขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม มากไปกว่านั้นก็คือขอบคุณสำหรับ แฟนรายการที่เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจ ให้กำลังใจกับช่องของปอปาปอปาสัญญาว่าจะทำให้ดีที่สุดแต่ไม่มีใครนะฮะจะทำถูกใจคนไปซะทั้งหมด สำหรับประชาชนชาวไทยฮะร้อยคนก็ร้อยใจร้อยคนก็ร้อยความคิดฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างผิดพลาดประการใดกราบขอประทานอภัยไว้ในโอกาสนี้คลิปนี้วันนี้ สุขสวัสดีจงเป็นของท่านผู้ชมทุกท่านสวัสดีครับ